มาอีกแล้ว มากันแบบไม่หยุดไม่หย่อนนึกว่ากูรวยมากมั้งเนาะ <laughs> คือล่าสุดมันมีชาลอตเลลินมาใช่ไหมเป็น EX ด้วยนะ ตามมากันติดๆเลยนะคุณผู้ชม ไคโด วาซานมันจะเกินไปไหมคุณผู้ชมไคโด EX มาอีกแล้ว และตัวนี้ได้ข่าวว่าเก่งอภิมหาโคตรเก่งนะฮะเป็น runner คุณพี่ runner นะฮะ ก็ <laughs> แต่มันดูร่างสวยมากเลยนะ แล้วร่างนี้ป้าที่มันสู้กับล่าสุดอะสู้กับลูฟี่ ตามนั้นแหละนะคุณผู้ชมยังไม่มีตังค์โว้ย รอไปก่อนนะจ๊ะที่รัก ที่รักหนึ่งนะก็ยังไม่ได้ที่รักสองก็มาทำติดๆแหม่ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ aun eat นะฮะวันนี้เรามาจะมา <laughs> เรา วันนี้นะคุณผู้ชมเราจะมาสุ่มหาไคโดกันนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครที่หลายๆช่องนะยังสุ่มไม่ได้นะแล้วกู จะสุ่มได้หรอ เอาเป็นว่า เรายังไม่ได้ย่อท้อไปลงแรงกันก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมไปกันเลยแล้วกันนะฮะ ก่อนที่จะเข้าไปในเกมมากกว่านี้นะคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการตัดคลิปนั่นเองนะฮะ คุณผู้ชม EX อะถึงแม่งจะแบบเป็นกาชาตัวมันโดยเฉพาะแต่ก็ได้ยากยากเนาะมันยากจริงๆเด้อสู่นะ มานะฮะคุณผู้ชม stage วาโนะคุนิช่วงกลางคืนนะฮะว่าสั้นโอเค กำลังคิดอยู่อ๋อโอเค เบนเทน อีเบนเทน ทำไมเธอได้ทั้งบิ๊กมัมทั้งไคโด ฉันอยากได้บ้างทำยังไงดี ทำยังไงดี โอ้โห 150,000เกินไปไหมคือเราจะบอกว่าแชงอ่ะมันเป็น EX ที่มาใหม่ก็จริงแต่มันก็แบบมีความแบบเป็นรุ่นเก่าพอสมควรอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจปะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เก่งกว่าเท่าไหร่หรอกนะ เธอ โอเค เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่มันชนะกันที่ธงนะคุณผู้ชมมา โอ้แล้วไคโดสาย runner ตุยแน่ๆ เกือบไปแล้ว เอ้ย โอ้ยคิงเก่งว่ะโอเคนะฮะ ไปละ ไปออกไปให้หมดโอ้โหไม่มีใครออกไปเลยฉันเป็นตัวเองก็ได้บุยบุยได้ข่าวว่าแบบ ไคโดร่างเนี้ยโจมตีแรงมากแบบโจมตีแบบไม่สนเกราะคุณผู้ชม ใช่ไหมเพราะฉะนั้น <laughs> มึงจะโจมตีแรงแล้วก็คุณก็จะแบบวิ่งเร็วด้วยมันจะเกินไปมวย อ๋อตายโอเคไม่เป็นไรตัวนี้มันบางอยู่แล้วนะคุณผู้ชมมาอภิมหาข้อแชงนะฮะ ไป โอ้โหแม่งหลบได้ด้วยมันไม่ใช่หลบได้มันติดเกาะอยู่ <laughs> ไอ้นี่ไม่ตายอ่ะคุณผู้ชมทำยังไงดีเอ้ย แป๊บนึงนะ ตีตีตีอุ้ยเราตีมันเข้านะคุณผู้ชม แล้วทำไมมัน <laughs> ดูเลือดไม่ลดเลยเนาะนี่ขนาดเราตีมันเข้าเนี่ย เอาว่ะคิง จัดไปอย่าให้เสียคิงฉันก็ลืมรีวิวเลยด้วยว่ะอุตส่าห์ได้ตัวมันมายังไม่ได้รีวิวเลย <laughs> คุณผู้ชม เกินไปมาก ไม่เหลือพื้นที่ให้กับคนดวงกุดอย่างกูเลยที่สุ่มไม่ค่อยได้ตัวละครใหม่ๆนะ โอเคต้องได้จ้วงไปเลย ได้คิวหนึ่งแล้วจ้า เอาเลยเราช่วยตีให้เองไปอีกคิวหนึ่งไหมไม่เว้ยเอ้า <laughs> แจ็คดึงตรงอยู่ดีๆตุ้ยเฉย ไปตีตีอุ้ยอุ้ยตีแรงมาก 2,000 เกินไปมาก2,000ไปจ้าโดนเอ้า โอเคดึงไม่ทันตายแน่ๆตายแน่ๆ <laughs> เมื่อกี้แบบฉันกับ EX 2ตัวแบบ โอ้โห <laughs> ไม่รู้เลยอุ้ยกำลังจะบอกว่าถ้าสมมติเพื่อนมันดึงทันนะชนะแน่นะฮะแต่มันก็ดึงไม่ได้หรอกล้อมหน้าล้อมหลังขนาดนั้นแม่งเอ่ยคุณผู้ชม ต้องสุ่มให้ได้ไคโดนะ หรือไม่ก็บิ๊กมัมเพราะไม่อย่างนั้น กูจะไม่สามารถเล่นเกมนี้ได้เลย <laughs> นี่พูดจริงเพราะตัวละครแบบพวกนี้มาเล่นคือแบบฮัลโหล เหมือนกระสอบทรายอ่ะเกินไปมากมาแล้วนะฮะคุณผู้ชม stage เดิมเลยนะฮะดีแล้วเอาสีน้ำเงินฝั่งศัตรูมันสีแดงเฉยๆไม่เป็นไร <laughs> ถึงแม้ว่าจะเป็น EX หลายตัวแต่ก็แค่สีแดงนะฮะกับสีน้ำเงิน <laughs> ทำได้เว้ย อารมณ์แบบทำได้ไหมทำได้ทำได้ไหมทำได้ทำได้ไหม อีดอกทำทำไมอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคุณผู้ชม <laughs> เอาว่าเรายืนข้างๆคุณแม่เลยนะหม่อมแม่ เฮ้ยอยากได้จังเลยทำไงดี จ้วงไปแล้วจ้าโอเค โอ้โห skill บิ๊กมัมสวยมากสีน้ำเงินสีฟ้าแบบ สวยสะดุดตา อยากมีโอกาสใช้บ้างทำยังไงดี โอเคบิ๊กมัมยืนตรงนั้นเลยแล้วกันนะฮะโอ้ยโอ้ยโดนโดนอ้อ <laughs> จะตรุยเอาเด้อโอเคจ้วงไปจ้าเอาไม่โดนใครเลยยามาโตะโดนนะ ตาย ตายดีไม่ตาย โอ้ยอีดอก ตายให้หน่อยก็ได้คุณพี่ มันจะเกินไปนะถ้าไม่ตายเลยนะ โอเค จ้วงไปโอ้โหนี่ก็เฮ้ยเอาจริง damage 4,000 เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ เยอะอยู่นะยามาโตะ เพื่อนดึงเลยอ๋อเพื่อนเป็นสาย <laughs> เพื่อนเป็นถ่ายแทงเดี๋ยวเราอันนี้ให้ก็ได้วะเฮ้ยแป๊บนึงอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกใจเย็นๆใจเย็นนั่นแหละ <laughs> ดีมากรู้งานแกเป็น spy ใช่ไหมดีมาก <laughs> โอเค เรียบร้อยอุ้ย 12,000 ว่าฟ้าเราก็ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเครื่องการันตีว่าเราก็มีฝีมือใช่ไหมหรือว่าเมงโก้เมงโก้บอกเรื่องของมึงจ้ะมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึงโอ้โดนจ้า เรียบร้อยตุยไหมตุยเลยอุ้ยเก่งจังเลยเราคิวตัวละครฝั่งตรงข้ามตั้งหลายตัวต่อๆกันถึงแม้ว่า <laughs> ทุกตัวที่คิวได้จะไม่ใช่ EX ก็ตามที่เถอะแต่ก็ได้วะนะฮะอู้ my god แรงเวอร์ โอเคมาเอาละนะจ๊ะเอาละนะจ๊ะจ้วงไปแล้วโอ้โห 2,000 คนพี่ เบาไปไหน มึงนะ ตี เรียบร้อยคุณผู้ชม ดึงต่อดึงกันอย่างต่อเนื่องว้ายขอโทษทีพอดีพี่มีโลแต่ก็ตายอยู่ดีแป๊บนึงนะโอเคหลบได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีให้มันถูกทาง <laughs> ไอ้เหี้ยโชว์โหดมาตั้งนานตุยเพราะ ตีผิดทางอุ้ยโอ้ถ้ามันไปเอา item เทพกูตายนะโอเครอดคุณผู้ชมรอดอยู่อ้าวโอ้โหคุณพี่บิ๊กมัมเอา item เทพมาทำไม คุณพี่ใจเย็นเด้อ โดนไปนิดนึงเอ้ย เลิศคุณผู้ชม มีโอกาสอยู่มีโอกาสชนะเรียบร้อยชนะเลยจ้าอย่าว่าจะมีโอกาสชนะเลยเด้อ สวย เลิศเชิดได้ MVP ด้วยนะฮะ ท้ายคลิปแล้วเราไปสุ่มกันดีกว่านะฮะเราไปผจญพบเจอผจญพบกับประจับพบเกอนะฮะกับความเป็นจริงในการสุ่มไคโด ไปดูเปอร์เซ็นต์แป๊บนะฮะคุณผู้ชมมาแล้วเปอร์เซ็นต์เป็นกาชาปกตินะฮะไม่ได้มีเป็น step ให้ด้วยนะ ไคโดเปอร์เซ็นต์ออกไคโดนะ 0.2% ว่าซ่าน แต่แจ็คอะ 1% แล้วก็ควีนอีก 1% ฮะคุณผู้ชมทำไมมีแจ็คมีควีน แต่ไม่มีอีคิงคุณผู้ชมเก็บอีคิงกักไว้ทำไม <laughs> ไปกันเลยแล้วกันคุณผู้ชม ต้องได้ ไคโด นะฮะกราบละ <laughs> ข้ามกันเลยแล้วกันนะโอ้โห เฮ้ยต้องได้เรื่อยๆคุณผู้ชม มันยังมีโอกาสอยู่นะ <coughs> มาดี ไคโดโอ้โห ธงดำอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยมันจะเร็วอย่างนี้มาได้นะ เอ้ยเอาดีๆ อันสุดท้ายแล้วไปแล้วจ้าเอ้ยมีหีบอ่ะข้ามไปแล้วกัน <laughs> ไคโด ควีน แจ็ค ไม่โผล่มาเลยแม่อย่าว่าแต่ไคโดควีนแจ็คสี่ดาวไม่โผล่มาเลยจ้าคุณพี่ ท้อนะบิ๊กมัมไม่ได้ไคโดก็ไม่ได้เนี่ยแม่เงย โอเค ช่างมาเถอะ ครบรอบฉลองครบ4 ปีคืออะไรก่อนนะฮะไม่ฉลองได้ไหมอยากได้ตัวละครแทน โอเคนะคุณผู้ชมก็คุณผู้ชมเป็นยังไงกันนะได้ตัวละครตัวเองกันหรือเปล่านะหรือว่ามีความรู้สึกอะไรยังไงนะก็บอกกันได้นะคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้ะบ๊ายบาย